และสืบเนื่องมาจากการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะแกนนำม็อบประชาธิปัตย์เลือกที่จะไม่เจรจาใดๆทั้งสิ้นจนกว่าคนทั้งประเทศจะทำตามแนวทางที่ม็อบประชาธิปัตย์กำหนดไว้เท่านั้น ตรงนี้ก็เป็นชนวนค่ะให้เกิดการต้องเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่ายที่เห็นต่างทางการเมือง ซึ่งก็อาจเกิดเป็นความรุนแรงดังที่นายสุเทพนั้นต้องการก็เป็นได้ ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ เรื่องเข้าสู่โหมดเผชิญหน้า หลังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ หกต่อสาม ให้พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสเป็นโมฆะ เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญทำให้มีปัญหาการตีความตามออกมามากมาย พรรคเพื่อไทยนักวิชาการสายประชาธิปไตยเห็นว่าตัวคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเป็นโมฆะ เพราะเป็นการพิจารณาโดยไม่มีอำนาจเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจพิจารณาเฉพาะปัญหาข้อกฎหมาย แต่พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งไม่ได้เป็นกฎหมาย ที่บอกว่าขัดรัฐธรรมนูญ เพราะว่าการเลือกตั้งไม่ได้เป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรก็ไม่ถูก เพราะตัวพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งวันเดียวกันคือวันที่สองกุมภาพันธ์ กฎหมายใช้คำว่ากำหนดวันเลือกตั้งไม่ได้ใช้คำว่าเลือกตั้งวันเดียวกันไม่อย่างนั้นคงไม่มีข้อกำหนดเรื่องเลื่อนวันเลือกตั้งได้ในเขตที่ประสบปัญหาภัยพิบัติร้ายแรงจนทำให้ประชาชนไม่สะดวกในการออกมาใช้สิทธิ์ ที่สำคัญตามหลักการหากจะโมฆะควรเป็นการโมฆะเฉพาะเขตที่มีปัญหาไม่ใช่โมฆะทั้งประเทศเพราะประชาชนกว่า ยี่สิบ ล้านคนที่ออกไปใช้สิทธิ์ไม่ได้ทำอะไรผิด ข้างฝ่ายกปปส.พรรคการเมืองและนักวิชาการที่สนับสนุนกปปส.เห็นตรงกันว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะแล้วและไม่ควรเร่งรีบจัดเลือกตั้งใหม่เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุว่าต้องจัดเลือกตั้งใหม่ในกี่วัน ฝ่ายนี้มองว่าควรปฏิรูปประเทศก่อนปัญหาคือจะปฏิรูปกันอย่างไรเมื่อสภาไม่มีสสไม่มีคนทำหน้าที่นิติบัญญัติเสนอและโหวตแก้กฎหมายในสภา หากจะปฏิรูปต้องเสนอแก้กฎหมายเมื่อต้องเสนอแก้กฎหมายก็ต้องมีฝ่ายนิติบัญญัติคอยดำเนินการก็วนกลับมาที่ต้องเลือกตั้งสสเปิดประชุมสภาให้ได้ก่อน ถ้าไม่เดินตามนี้ก็ต้องเดินทางอื่นซึ่งมีทางเดียวคือฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ถึงตอนนี้เชื่อว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมกปปส.ระดมคนเข้ากรุงเทพชุมนุมใหญ่ วันที่ ห้า เมษายนคนเสื้อแดงจะมาชุมนุมเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองที่ถูกปล้นไปเหมือนกันเข้าสู่โหมดเผชิญหน้าแล้วอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด